เราจะเรียกกันว่าแก่นมะขาม ต้นมะขามมีแก่นถือว่าดี อายุ100 กว่าปีว่าดี แต่ของพี่จิ้งหรีดขาวเนี่ยถูกฟ้าผ่ายืนต้นตาย เขาก็เลยทำแบบเป็นเม็ดๆมาให้พี่จิ้งหรีดขาวใส่อย่างเงี้ย
เนี่ยมาใส่เงี้ยเนี่ยเขาถูกหวยบ่อยถูกลอตเตอรี่บ่อย
เนี่ยใส่เนี่ย ใส่
คุณถูกมากี่งวดติด
ค่ะ ทุกงวด
สวัสดีครับคุณผู้ชม บ้านแสนสุขกลับมาแล้ว วันนี้เรายังอยู่กับสองเพื่อนซี้อย่างคุณจิ้งหรีดขาว และคุณยิ่งยง งานนี้เรามาเริ่มต้นด้วยของหวานๆกับขนมจากฝีมือของสาวสวยคนนี้กันดีกว่าครับ
แต่คุณเป็นคนขยันนะคุณทำอะไรหลายๆอย่างมากเลยเดี๋ยวออกเพลงเดี๋ยวมีอะไรต่ออะไรแล้วล่าสุดนี่เห็นบอกมีทำขนมมาให้ผมด้วยเหรอ
ใช่ค่ะทำบราวนี่มาฝากค่ะ
ขนม
หน้าตาอย่างคุณกินบราวนี่ไม่ได้มันไม่เหมาะ
โอ้
คือเอาตรงๆนะผมก็ทำหน้าที่พิธีกรแต่บราวนี่คืออะไรยังไม่รู้เลย
อะไรไม่รู้เรื่อง
บราวนี่มันคืออะไรอ่ะ
จะรู้ได้ยังไงนี่เมื่อคุณบ้านนอกสรอกราวอ่ะ
ขนมขนม
ซอกราวมากๆเลยอ่ะ
ผมมันอินเตอร์
เนี่ยคุณรู้จักบราวนี่คืออะไรอ่ะพี่อธิบาย
ขนมไงขนมบราวนี่
เออ
อย่าเริ่มรีบเฉลยสิหัวเราะซะก่อนเลยขนมไง
ใช่ เดี๋ยวบราวนี่
เอามาดูหน่อยครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะนี่คือบราวนี่นะครับของคุณจิ้งหรีดขาวครับ นี่ไงฮะบราวนี่ที่คุณทำมา
อะไร
ใช
นี่คือเดี๋ยว่นี้ทำด้วยมือไปเรียนมาหรืออะไรยังไง
ต้องบอกว่ามันเป็นขนมในครอบครัว
ชื่อว่าอะไรฮะ
JR Brownie
JR Brownie
ก็คือจิ้งหรีดขาวเนี่ยค่ะ JR Brownie Homemade อายตาย
อ๋อ นี่
ยังไม่ทันกินเลย
ยังไม่ได้กินแค่ถือก็หัวเราะแล้ววิลลี่ไม่เชื่อถือเลย
อะไร
ถือ
ไม่ได้ใส่อะไรลงไป
อ๋อไม่ได้ใส่เหรอ
อ้าว
ไอ้นี่ก็เล่นเกินจริงดูสิ
ไม่ได้ใส่เหรอ
ไม่ได้ใส่เอาแล้วทำไมสีเขียวอ่ะ
อันนี้ชาเขียวค่ะ
อ๋อ
อ้าวเรานึกว่ากันเหน็บ
กัญชาไม่ใช่กันเหน็บแหมเหน็บกัน
ปกติทั่วไป
เนี่ยพี่น้องต้องมานั่งแก้ให้กันทั้งวันน่ะดูสิ
จะเป็นช็อกโกแลต อันนี้สูตรมาใหม่ก็คือชาเขียวแต่ล่าสุดมีแล้วแต่วันนี้เอามาไม่ทันเพราะว่า ของไม่มีโทษทีชาไทย
โอ้โห
ออกเป็นสีออกส้มๆเฮ้ยดี
ออกส้มๆนิดนึง ใช่
สู้นะสู้
สักคำ
เป็นไง
อ่ะพูดมาเลย พูดมาเลย
เคยกินบราวนี่มาเยอะต้องขอบอกเลยนะฮะว่าถ้าเกิดว่า
อ่า
โอ้โห
มันนุ่มแบบเนี้ย
อ่าฮะ
มันคือใช่
อ่า
นุ่มๆเหนียวๆเนี่ยคือใช่เลย
อ่ะหนึบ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 
หนึบๆเพราะว่าอันเนี้ยอร่อยมาก
อ่ะลองอันนี้จะหัวเราะไม่หยุด
ไม่หัวเราะอันนี้ชาเขียว
ชาเขียว
อันนี
จริงๆ
ชาเขียวค้รับ
ไอ้โน้นอ่ะเวลาออกแดดกินได้เลย
ชาเขียว เขียวเปล่านะ
ใช่
อย่าหัวเราะอย่าหัวเราะ
เย่เย่เย่โว้ กลัวติดลิขสิทธิ์เย่เย่เย่โว้
อันนี้ลองชิมลองชิม
แต่สีมันให้อ่ะ
อันนี้อร่อย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อันนี้อร่อยมากคือ
มันจะมีแบบพิเศษมาก
รู้เลยว่าไม่งกชาเขียวว่ากลิ่นชาเขียวนี่ขึ้นมาแบบเต็มๆเลยอ่ะเฮ้ยเดิน
ใช่ แต่ว่าถ้าเป็นกล่องแบบนี้นะคะเนี่ยกล่องสวยๆเนี่ยเป็นของขวัญได้139 บาทเอง เนี่ยอย่างเงี้ยเลยไม่แพง
เฮ้ยราคาดี
เออ
ทำกันแบบ
ราคาดีคือนี่คือเห็นถึงความตั้งใจว่าร้องเพลงแล้วเอาเงินมาทำขนมอ่ะแล้วก็
จริงๆ ใช
ใช่
่ใช่ถูก
ขายเพราะว่า จริงๆแล้วราคานี้ไม่มีกำไรอะไรเท่าไหร่นะเนี่ย
น้อย
ไม่
เอาว่า
มากน้อย
มี
นี่
น้อย
มันก็ทำให้
เอาสนุก
ทำเหมือนทานเอง
FC เขาแหละ
ทำเหมือนทานเอง
FC พวกแฟนลิเกเขาชอบทานอะไรเงี้ย
ใช่
ไม่แต่มันอร่อยจริงคือไม่ใช่ว่าคิดว่าเอาคำว่าจิ้งหรีดขาวมาแล้วก็มาขายบราวนี่แบบเบสิก
จ้า
ไม่ใช่
ไม่
ไม่
เป็นคนอย่างนี้ถ้าเกิดว่าถ้าไม่อร่อยไม่ดีจริงไม่ทำออกมา
ใช่
เราเป็นคนแบบนี้นะ
อีกอย่างหนึ่งที่สองคนนี้เหมือนกันมากคือสายบุญทั้งคู่ชอบทำบุญ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมชอบทำบุญไปทำบุญด้วยกันไหม
ไปค่ะเคยไป
ไปก็ไปด้วยกัน
ครับ
ปีใหม่ที่ผ่านมาก็ชวนไปสวดมนต์ข้ามปีด้วยกัน
ใช่
เฮ้ย
ที่วัดแม่ยะซอมครับ
ดีมากดีมากเลยดี
ดีมา
ครับผม
มาก
กๆถึงขั้นแบบเดี๋ยวนี้สร้างพระเลยเหรอพี่ยิ่งยง
ผมสร้างพระนาคปกหน้าตัก12 เมตรสูงทั้งมุจลินด้วย29 เมตร
โหนี่
โอ้
ที่บ้านโคกโทนตำบลกันทรารมอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ
ใหญ่
ครับ
ซึ่งเป็นวัดที่ผมเป็นวัดบ้านเกิดของผมเลยที่หนึ่งไร่ครับในวัดเลยที่หนึ่งไร่ เป็น
คนนี้
มันเหมือนเป็นวังพญานาคไปเลย
คือองค์ท่านอยู่ในโบสถ์เลยหรือว่ามี
ไม่อยู่ข้างนอกครับ
ข้างนอกใหญ่
อยู่ข้างนอกเหรอ
เป็นพระนาคปรกครับนาคปรกใหญ่
มากเลย ใช
หน้าปลก
มากครับ
่
ใหญ่
อืม
ครับผม
คนนี้ก็เหมือนกันนี่เห็นบอกชอบปล่อยปลา
ใช่
ใช่ค่ะ
ทำไมอยู่ดีๆปล่อยปลาแล้วเรื่องมันเป็นยังไง
ตอนแรกก็ไม่รู้ตัวว่าทำไมเราเห็นปลาตามตลาดหรือว่าเห็นปลาทั่วไปจะซื้อแล้วก็จะปล่อย มาเยอะมากน่าจะเป็นหลายๆล้านตัวแล้วนะ
คือทำประจำอ่ะ
ตั้งแต่เด็กอ่ะ ใช่2-3 วันปล่อย2-3 วันปล่อยพอมารู้อีกทีตอนโตเนี่ยคุณพ่อเป็นคนหาปลา
อืม
แม่เป็นแม่ค้าในตลาดฆ่าปลาแบบเป็นแม่ค้าทุบหัวปลา
อ๋อ
เรามารู้ตอนเราโตแล้วนะแต่เราหารู้ไหมว่าเฮ้ยทำไมเราเกิดมา
อืม
พ่อแม่เลิกทำเลย
ครับ
อืม
เลิกฆ่าสัตว์เลยค่ะเออ
อ๋อตอนเราเกิดเนี่ยคุณพ่อคุณแม่หยุดอาชีพนี้เลย
ใช่ เราก็เลยไม่รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเขาทำมาตั้งไหนแต่ไรแล้วพ่อกับแม่แต่เราก็รู้สึกว่าเราชอบปล่อยปลามาตลอด
แล้วคราวนี้ผมอยากจะรู้ไอ้เรื่องของสิ่งที่ ของขลังประจำตัวคุณน่ะที่คุณบอกว่าเพราะว่า
ของดีประจำตระกูล
ของประจำตระกูลคือทีมงานของผมถึงขั้นออเดอร์
ใช่
ได้ด้วยเหรอมันคือ่อะไรอ่ะ
ใช ต้องบอกเลยอาจจะยาวนิดนึงมันเป็นต้นมะขาม เราจะเรียกกันว่าแก่นมะขาม พี่เคยบอกว่ามาเอาเลยเนี่ยตัดแล้ว ไอ้ความเสียดายพี่ชัยก็เลยรีบไปเอาเป็นท่อนๆอย่างเงี้ยเขาตัดเป็นท่อนๆใช่ไหมแล้วไปดูโอ้โหมันเป็นแก่นเขาก็เลยบอกว่าถ้ามีเทพประจำต้นไม้จริงขอให้ผมขายที่ได้
ครับ
มีอยู่แล้วเทพ
ไม่เกิน 7 วันขายได้12 ล้าน